งามก็หมอนอีกตัวนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจ
เบ๊ปากใส่ ว่าไงเจ้าไปใส่เฮ็ดคอนเทนต์อยู่เก่ง
ฝากไว้นี่ก็ได้ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ไปหน้าเวทีเราไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะหมด เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ยิ้มหวานให้หน่อยยิ้มหวานทีนึง
เอ๊ะเดี๋ยวเขาเฮ็ดอีก
ตอนนี้วิธีเครื่องเสียงเสร็จแล้วค่ะ แล้วน้องจะไปเตรียมตัว check sound แล้ว มื้อนี้แสดงอยู่ตลาดเสรี พุทธมณฑลสายห้าค่ะ มอดเริ่ม เปิดเครื่องเสียงแล้วค่ะ ป๊าดกระทะ กระทะย่าง เอาไปเห็นอย่างเสือกอ่ะ
ส่วนเข้าแล้วก็ย่างวันนี้
อุ้ยอย่าไปแตะอ่างเขาเป็นผู้ชายนะ ตัวอย่าไปใกล้เขา อุ๋งอิ๋ง พ่อเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ล่ะ แล้วเพิ่นมาฝากไว้นำแม่แล้วแม่ลืมซื้อเพิ่น <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะลืมซื้อ
หารสอง
อุ้ยสีเทาเลย
สีเทาไหมหารสองในบอ
ซื้ออุ๋งอิ๋งบ่ล่ะ ได้ซื้ออุ๋งอิ๋งบ่ พ่อโจก็มาแล้วค่ะฟัง วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ ป้าเข้ามาหลังเวทีกับมา อะไรนะลูก
ไปซื้อน้ำแดง
ลำเพลินลำแพนไม่ได้มา
ไม่ไปซื้อน้ำแดง
ว้ายหรือว่าถามพี่ลำเพลินลำแพน ไม่ได้มา มื้อนี้แม่กุ้งจัดบ้านพิเศษให้เลยค่ะ วันนี้อยู่บ้านปูนนะคะ
เพื่อนนี่
ฮะ
เจ้าของนี่เป็นเพื่อนนี่
เบอร์ อยู่บ้านปูน ไปขนผ้ามาซักเลยค่ะ ซักแล้วก็เอามาซัก <laughs> มื้อนี้แบบสะดวกสบายมาก
จับแม่มือหมามือหน่อยๆ โอ้ยบ่ได้เสียครับ พอถึงเอาเสียในยางวนแปดรอบได้แล้ว
อุ๊ยอ้วน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า มาแล้วจ้ะอยู่หน้าเวทีจ้ะ พอหักไม่หักคนก็มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านฮักน้องหญิง
นี่คนส่งอยู่
จ้ะอยู่นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เช็ดหน้ากล้องก่อน หน้ากล้องแม่ยังมัวอยู่แม่เช็ดหน้าเออ อันนี้เช็ดให้แล้วเมื่อกี้ เช็ดหน้ากล้อง ไปปั๊มเลยนะ
เบยบานาน่าสั่น <laughs> ว้าว
จะได้จะได้เขียนชื่อคือ พ่อไปดู
เอาไอ้
แล้วละป้อง ไปปั๊มหน้าประตูมาน่ะ เอาเราผู้ใดลอยปั๊มเธอ โอ้กิงโดนปั๊มแล้ว โดนปั๊ม
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
หนึ่ง
พ่อการใช้ดิ
หนึ่งสอง
ไอ้หน่อยกับพี่เอียง
ไปถืออหย่างบุ๊
สองห้า เห็นแล้ว
หยอก คุณแม่มาเลย
โทษนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ เบาๆแม่ มารอใต้ร่มน้องๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้มันมันเกี่ยวใหม่ดิเอาใหม่ดิไม่ไม่ไม่ใช่แบงค์ร้อยเมื่อกี้เอายื่นให้ใหม่แล้วกำลังถ่ายอยู่
ไม่หยัง
นี่ถ่ายวิดีโออยู่เอาแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ลุงหน่อยลุงเดี๋ยวเข้าไป
ใส่รองเท้าด้วยพ่อใส่รองเท้า
ว้าว
ไปเลยค่ะพ่อไปเลยค่ะ
น้องตัวเล็กๆน่ารักใช่ไหมคะ อ๋อขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
แม่คือเงียบแต่แม่คือบ่พากคือหลาน
ฮะ
หลาพากได้นี่
เอาภาคแม่
นี่ลาพากลาบอกว่าทุกคนดูแขนอุ๋งอิงค่ะทุกคน
ไหนดูสิ มันคืออะไรที่แขนอุ๋งอิง
อุ๋งอิงไปเลย
ปาดแบ่งเท้าแบ่งม่วงแบบ
มีแต่ม่วงกับเทา
ปังมาก ปังมากเอ้ย นั่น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 
อยู่ เอาผู้ใดเห็นผู้ใดเห็น
เดี๋ยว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  เห็นแวบๆอยู่เด้ เห็นแวบๆอยู่เด้เดี๋ยวไปมึงเนี่ย ได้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  ได้ได้ ได้ เห็นแล้วอุ้ยขอโทษค่ะ เห็นแล้วค่ะ แวบแวบ ปาดคิวยาวเลยค่ะ ว้าว ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ